สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการอัปเดตฟิกเกอร์ใหม่ๆประจำเดือนพฤศจิกายนนี้กัน ในรอบนี้ผมจะมาอัปเดตงานจาก One Piece ครับ มีตัวเด่นๆจากกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรที่น่าสนใจกันอยู่ด้วย เริ่มจากงานชุดแรกกันก่อนนะครับ กับงานจาก Figuarts Zero ในชุด Extra Battle Kaido of the Beast งานที่มี detail สวยงามกันอีกเช่นเคยครับ กับไคโดในร่างมนุษย์ ถ้า pose โดยรวมเนี่ยจะดูน่าเกรงขามมากๆ ตัวเขาจะมาพร้อมกับการถือกระบองหนามขนาดใหญ่พาดไว้ที่บ่านะครับ การออกแบบสีหน้าและสายตาจะถูกออกแบบมาให้จ้องมองด้วยความดุดัน เขาสีขาวทั้งสองข้างจะโค้งยาวออกมาด้านหน้าครับ ส่วนของการออกแบบมัดกล้ามแต่ละมัดเนี่ยจะมีความละเอียดมากๆ พร้อมกับมีการเบ่งเกร็งกล้ามเนื้อครับ ที่เราจะเห็นเส้นเลือดปูดโปนออกมาตามช่วงแขน ที่ด้านหลังของไคโดจะสวมผ้าคลุมขนาดใหญ่ไว้นะครับ ตัวผ้าคลุมเนี่ยจะถูกรองรับน้ำหนักไว้ด้วยตัว part ที่เป็นหิน ตามรอบๆร่างกายของไคโด จะถูกตกแต่งไว้ด้วยเอฟเฟกต์ไอควันใสสีขาวนะครับ ที่จะติดอยู่รอบๆตัวครับ ในส่วนนี้จะเป็นเหมือนออร่าควันที่ไว้สำหรับเปิดตัวบอสเลยครับสำหรับการลงสีโดยรวมจะเน้นโทนสีหม่นๆครับให้ดูมีความจริงจัง ส่วนสีของกล้ามเนื้อจะออกไปโทนสีของเนื้อแบบคล้ำๆ งานชุดนี้จะเป็นงานที่มีขนาดกำลังพอเหมาะ โดยไคโดจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบสองเซนติเมตร กับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ เยน เป็นงานที่มีสเกลและความสวยงามน่าสะสมเลยนะครับ งานชุดที่สองกับงาน One Piece ดี เอ็กซ์ เอฟ The Grand Line Men Wano Kuni Volume สิบเจ็ด คาแรคเตอร์จากกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับ มาทั้งกัปตันและรองกัปตันเลย งานในชุดนี้จะมี detail ที่ไม่ได้จัดเต็มมากนักนะครับ ฟิกเกอร์ในแบบแรกจะเป็นตัวของกัปตันคิด ที่ดูโดยรวมแล้วจะดูโล่งไปสักนิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้สวมผ้าคลุมมาด้วย โดยจะใส่เป็นเสื้อโจรสลัดที่โชว์กล้ามออกให้เห็นกันบ้างครับ พร้อมกับกางเกงที่มีลักษณะเป็นผิวมันเงา มีสีเหลืองและลวดลายคล้ายกับงูนะครับ บริเวณแขนขวาและกลางหน้าอกจะมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ ส่วนแขนซ้ายที่เป็นมือจักรกลจะมีการลงสีเงินไว้บางส่วนครับ อาจจะดูแล้วไม่เงางามเหมือนกับผิวโลหะมากนัก ใบหน้าของกัปตันคิดจะแสดงรอยยิ้มที่เหมือนกับเก็บความแค้นเอาไว้นะครับ น่าจะเป็นช่วงที่หลุดการคุมขังมาใหม่ๆ ตัวที่สองจะเป็นฟิกเกอร์ของคินเลอร์ ในฟอร์มนี้คินเลอร์จะดูมีร่างกายที่บึกบึนมากกว่าเดิมครับ แถมยังไว้เคราเพิ่มเข้ามาด้วย โทนการแต่งตัวจะออกเป็นสีฟ้าทั้งชุด ในส่วนของหมวกที่เป็นจุดเด่นของคินเลอร์ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ในลุคนี้จะดูโดยรวมและเคร่งขรึมมากกว่าเดิม แขนทั้งสองข้างจะถูกปั้นโมเดลกล้ามเนื้อที่ดูมีความแข็งแกร่งมากๆเลยครับ และในส่วนของมือทั้งสองข้างจะถูกติดตั้งอาวุธของคินเลอร์ไว้ บริเวณเอวด้านข้างจะติดตั้งตัวปลอกดาบไว้ด้วย ความสูงของฟิกเกอร์ชุดนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ งานชุดต่อมากับ One Piece ดี เอ็กซ์ เอฟ The Grand Line Men Wano Kuni Volume สิบแปด ชุดนี้จะเป็นฟิกเกอร์ของตัวมันโก้ครับ ในช่วงที่ทำงานเป็นหมอคอยช่วยรักษาคนและสัตว์ มาโก้ในลุคนี้จะสวมแว่นตาสีแดงและทำสีหน้ากวนๆครับ แถมมือซ้ายเนี่ยยังเท้าเอวไว้อีกต่างหาก ลุคการแต่งกายโดยรวมจะดูเรียบๆไม่หวือหวามากนัก เน้นการไฮไลท์สีผิวหนังและกล้ามเนื้อให้ดูสวยงามเป็นหลักครับ สีเสื้อและกางเกงจะลงเป็นโทนพื้นๆครับไม่มีลวดลาย มีการลงสีแสงเงาบ้างเล็กน้อย ตรงบริเวณกลางหน้าอกของเมาโก้จะมีรอยสักของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเด่นออกมาครับ และจะผูกผ้าคาดเอวสีฟ้าที่มีสีสันสดใส ความสูงของฟิกเกอร์เมาโก้นั้นจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ งานชุดที่สี่ครับกับงาน One Piece Glitter and Glamour Boa Hancock Winter Style เป็นชุดที่ออกมาประจำฤดูหนาวของซีรีส์นะครับกับคาแรคเตอร์โบอาแฮนค็อก โบอาถือว่าเป็นคาแรคเตอร์หลักประจำซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ครับ ออกมาแทบทุกชุดเลย โดยในเซตนี้โบอาจะโพสท่าสวยๆให้เราได้เห็นกันนะครับ กับชุดสไตล์ฤดูหนาว ที่มีเสื้อคลุมที่ดูเบาสบายด้านนอก สวมทับกับชุดกี่เพ้าที่มีลวดลายของงูล้อมรอบหัวกะโหลกประจำตัวของโบอา ตุ้มหูจะมีลักษณะเป็นปุยนุ่นเหมือนกับตัวก้อนหิมะ ในชุดนี้จะทำออกมาสองสีด้วยกันนะครับ โดยจะมีสีแดงตัดกับสีขาว และสีม่วงตัดกับสีม่วงอ่อน ส่วนความสูงของตัวฟิกเกอร์โบอานั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรครับ งานชุดที่ห้ากับ One Piece Grandista The Grand Line Men Sabo งานแกนดิต้าตัวใหม่กับซาโบครับ เป็นงานตัวใหญ่ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับซีรีส์นี้ ตัวนี้ซาโบจะมาในเวอร์ชั่นถอดหมวก ห้อยตัวแว่น goggle ไว้ที่คอ การออกแบบส่วนของใบหน้าซาโบจะหันไปทางด้านข้างเล็กน้อยครับ และมือซ้ายจะเท้าเอวไว้ด้วย ในส่วนของมือด้านขวาจะทำท่าคล้ายๆกับกรงเล็บมังกร เสื้อคลุมด้านนอกจะเป็นสีดำสนิท ส่วนชุดปฏิวัติด้านในจะลงเป็นสีน้ำเงิน ที่มีการไล่สีเฉดเงาน้ำเงินเข้มตามรอยยับ ส่วนสีของกางเกงจะคล้ายๆกับสียีนนะครับ ใบหน้าของซาโบจะลงรายละเอียดของรอยแผลเป็นไว้ทางด้านซ้ายด้วย ส่วนความสูงของฟิกเกอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกันพลาและฟิกเกอร์จากอนิเมะดัง สามารถร่วมสนุกกับการประมูลสินค้ากับเราได้ที่ Facebook พระนครทอย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาถึงงานจับฉลากประจำเดือนของ One Piece กับงาน Ichiban Kuji One Piece X Dragon and Hero is Law โดยในชุดนี้จะมีมาแค่สามคาแรคเตอร์เท่านั้นนะครับ แต่มาแบบจัดหนักทุกตัวเลย งานชิ้นแรกจะเป็นรางวัล A ครับกับ King ซึ่งเป็นหนึ่งในสามอสูรภัยพิบัติของไคโดนะครับ โดยทั้งสามคนเนี่ยจะมีค่าหัวระดับพันล้านเบลีขึ้นไป ผลปีศาจของคิงนั้นจะใช้เป็นผลไดโนเสาร์เทอราโนดอนครับ สุดยอดสัตว์ปีกที่แข็งแกร่งสุดๆ แถมตัวคิงยังสามารถควบคุมไฟได้อีกด้วย การแต่งกายโดยรวมของคิงเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับผู้คุมนรกจากเรื่อง Hellraiser เลยนะครับ เป็นชุดหนังสีดำทั้งชุด ใส่หมวกปิดบังใบหน้า มีหมุดกระดุมสีทองยึดติดทั่วทั้งชุด แถมยังมีหนามแหลมคม และโซ่เหล็กประดับตามส่วนต่างๆของชุดด้วย ทำให้ตัวคิงดูมีความดิบเถื่อนมากๆเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นปีกสีดำที่กางออกมาขนาดใหญ่ และมีเอฟเฟกต์เปลวไฟเสริมบริเวณหลังศีรษะครับ ที่มือขวาคิงจะถือดาบคาตานะเล่มยาว ที่มีสีส้มเหมือนกับเปลวไฟของเขา ส่วนตัวฐานของคิงจะเป็นเปลวไฟที่พุ่งออกมาจากพื้นดินครับ ให้ตัวคิงได้เหยียบทรงตัวขึ้นไป เป็นการเปิดตัวฟิกเกอร์อิจิบันกุจิได้อย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับคิง ความสูงของฟิกเกอร์เขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ต่อมาเป็นรางวัล B ครับกับควีน เป็นผู้ที่ใช้ผลปีศาจสายสัตว์โบราณไดโนเสาร์เหมือนกันครับ โดยจะเป็นผลของแบคคิโอซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ ควีนจะเป็นคนที่ชอบประดิษฐ์อาวุธและเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆนะครับ แถมยังชอบดัดแปลงร่างกายของตัวเองให้มีความสามารถทางจักรกลมากขึ้นด้วย ที่เราเห็นได้ชัดๆจากฟิกเกอร์ตัวนี้ก็คือแขนเหล็กทางด้านซ้ายนะครับ นอกจากความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของควีนแล้ว ในเนื้อเรื่องเราจะได้เห็นเขาเล่นมุกตลกโบ๊ะบ๊ะตลอดเวลานะครับ ถือว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่สร้างสีสันได้อย่างดีเลย ฟิกเกอร์ของควีนจะเป็นชายที่มีรูปร่างอ้วนใหญ่ อัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อครับ สวมชุดลายทางสีขาวดำ ทรงผมควีนจะไว้เป็นเปียสีเหลืองทองถักยาวไปทางด้านหลัง ไว้หนวดยาวปล่อยลงมาทางด้านหน้าสองข้าง แถมเขายังดูดซิการ์ด้วยนะครับ ดูกวนสุดๆเลย อาวุธประจำตัวควีนจะเป็นดาบโค้งสองเล่มครับ ส่วนที่เท้าเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ควันที่ใช้ล็อกเท้าไว้ด้วยช่วยในการทรงตัว ความสูงของฟิกเกอร์ควีนตัวนี้จะอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรนะครับ รางวัลสุดท้ายนะครับกับไคโดในร่างมังกร Metallic Color Version ร่างนี้ได้เคยปล่อยออกมาแล้วครับกับงานจับฉลากชุด X Devil แต่ในชุดนี้จะมีความพิเศษคือมีการลงสีแบบเมทัลลิกทั้งตัว เสริมให้ตัวไคโดเนี่ยดูวาววับสวยงามมากขึ้น ตัวเกล็ดของไคโดจะลงเป็นสีน้ำเงินแบบเมทัลลิกมันวาวทั้งตัวนะครับ ในส่วนเขาทั้งสองข้าง และตรงด้านท้องมังกรจะลงเป็นสีทองทั้งหมด สำหรับก้อนเมฆที่มือสองข้างจะลงเป็นสีทองแดงนะครับ ตัวโหนดและขนบริเวณแผงคอ และด้านหลังจะออกเป็นสีดำมุกมันวาวครับ ทำให้โดยรวมดูมีความอลังการมากขึ้นเยอะเลยนะครับ สำหรับดราก้อนไคโดในเวอร์ชันนี้ ส่วนความสูงของฟิกเกอร์จะอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตรครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ฟิกเกอร์ในชุดนี้รอติดตามได้ที่กลุ่มพระนครทอยของเราได้เลยนะครับ มีมาให้เก็บสะสมกันอย่างแน่นอน ฝากเพื่อนๆติดตามข่าวฟิกเกอร์ในคลิปหน้ากันต่อด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ